สวัสดีครับ มื้อนี้ก็ได้ปลาไหลครับพี่น้อง ปลาไหลเพิ่งมาจากไทยใหม่ๆครับ กิโลครึ่ง เป็นเงินไทยก็ประมาณ 1,200 กว่าบาทครับ ได้ใบบักขามมานำครับ ใบบักขามอ่อนมาสองถุง มีสองเมนูครับมื้อนี้ ขั่วครับ ขั่วปลาไหลพริกแกงตำแล้ว อันนี้ข้างหม้อต้มนะครับ สองเมนูครับ ขั่วแบบบ้านๆ น้ำอุจุครับ ใบกะเพรา ใบกะเพรานี่ก็ 50 บาทครับ โอ้ พี่น้องเอ้ย อยู่นี่ซื้อทุกอย่างเด้อ <coughs> ใบมะกรูดก็ซื้อ ใบมะขามนี่ พอจะได้กินนี่ครับ ครั้งที่สอง ครั้งแรกต้มไก่ไปมื้อนั้น เดี๋ยวหั่นปลาไหลก่อนครับ หั่นไปแล้วสองตัวครับผม ขั่วแซ่บๆ สักสี่ตัว ต้มนำครับ ขั่วไป <coughs> สู่น้องนำมื้ออื่น ขั่วไปสู่น้องอยู่สวนกินนำครับ น้ำก็เดือดแล้วครับ เราเอาหาตัวงามๆครับ เบิ่งครับ ใส่สวยๆเลยพี่น้องเลย สามตัว มา น้ำเดือดแล้วนะครับ เบิ่ง เอาใส่หม้อลงไปเลย โอ้ เต็มหม้อเนี้ย พุ่นครับ แล้วถ้าเบิ่งมันสิเป็นจั่งใด พอหั่นแล้วแล้วก็รวนครับ มีสูตรทางโคราช <coughs> ทางโคราชจะรวนก่อนนะครับ ทางบ้านผมจะรวนใส่เกลือครับ นี่ครับ โซจู ใส่ลงไปแก้คาวครับ ใส่ลงไป คนครับ รวนให้มันเหลืองๆ แห้งๆครับ ก็ค่อยเอาพริกแกงลงครับ คือเราไม่ใช่น้ำมันเลยนะครับ หม้อต้มก็เดือด น้ำเดือด เริ่มแห้งแล้วครับ พริกแกง ใส่หลายกินได้บ่น้อ พอดีครับ เอา ใส่หลายเดี๋ยวสิเผ็ดโพด ครับ ครับ ขั่วแบบสูตรโบราณครับ ขั่วบ้านๆ ขั่วไม่ใส่น้ำมันนะครับ รวนปลาไหลแห้งแล้วก็พริกแกงลงหอมๆ ขั่วพริกแกงกับปลาไหลให้มันเข้ากันให้มันหอมๆครับ หอมครับพี่น้องเอ้ย พริกแกงก็ตำเองเลยครับ ปรุงรสครับ รสดีจักหน่อย รสดี ชูรสครับ ชูรสหน่อยหนึ่ง แต่ผมจะใส่ภูเขาทองนะครับ หน่อยหนึ่งเพื่อความหอม เพราะภูเขาทองมันจะนัวครับ แต่ไม่ใส่น้ำมันหอย ถ้าเบิ่งครับพี่น้อง ได้ที่แล้วครับ อันนี้ก็ต้มก็สิสุกแล้ว ปรุงต้มก่อนเนาะ ปรุงต้มแล้วครับ ซิกเนเจอร์ของเราก็คือใบมะขามครับ ใส่หลายแซ่บหลาย ซื้อมาสองถุงใส่หมดเลยพี่น้อง ต้มส้ม เขาว่าต้มส้มเนาะ เกาหลีโดนๆ ยังสิมีปลาไหลสดมาจากบ้านเฮาเลยครับ คันบ่ฟลุกอีหลีก็บ่ได้กินเด้ ถ่าจะคาวครับ ส่วนอันนี้ก็เดือดแล้วครับ ใส่กะเพราแล้วพี่น้องเอ้ย แล้วแล้ว เอาละครับ อะไรเอาละ พี่น้องเอ้ย เหลืองหุย หอมคัก หอมตายว่าครับ นี่คือขั่วแบบไม่ต้องใส่น้ำมันเลยนะครับ รวนแห้งๆ โอ้ คิดฮอดตาเด้ กินปลาไหลนี่พี่น้องเอ้ย เรามักขนาดเด้ ตาผมนี่ ทั้งต้มทั้งขั่วครับ ไปกินหยังของบ้านเฮาอยู่เกาหลีก็คิดฮอดตาขึ้นมาโลด ต้มปลาไหลผมก็สิใส่อันใบกะเพรานำนะครับ เพื่อความหอม ไม่ให้มันคาวครับ ผักชีต้นหอมปรุงลงไป เสร็จแล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่งครับ สุดเท่านั้นพี่น้องเอ้ย ตัวงามคักเนาะ
แม่นอ้ายแม่น ว้า ตก
สามตัวพี่น้อง มา พุ่น บ่ตายดอก กินดีปานนี้อยู่เกาหลี <laughs> พุ่น เอ้ย งามคักตัวปลาไหล สูตรน้ำ มันมีใบมะขามอ่อนเหลือพอดีเลยเด้ เดินไปเลาะดูแล้ว
ผมไปเอาใบเกษตรมา มันบอกมันบ่แม่น
ต้มครับ บัดนี้ขั่วเพีย นี่คือขั่วไม่ใช่น้ำมันนะครับ ขั่วสูตรบ้านผมเลย โคราชบ้านฉัน น้ำจักหน้อย พอได้คลุกข้าว คนไทยชอบกินกับข้าวเด้
แม่นนะ
ขั่วมีน้ำมันยังได้โทษเนาะ
โอเค โอเค
กดสีแดงมานี่ เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวให้ลูกน้องชิมเบิ่งว่าท่านได้ชิมเด้อนี่เฮ็ด เอาชิมเบิ่งครับ มื้อนี้อยู่กับบ่าวบอสครับ สองคนครับ
เอาผัดปลาไหล มาผัดปลาไหล
ชิมผัด
ครับ
ขั่วครับ ขั่ว
ผ่าน ผ่าน อยู่บ่าวบอสอีกแล้ว บ่าวบอสอีกแล้ว
บ่าวบอส สองคนครับ มื้อนี้แข่งๆ ชิมต้มแหน่ มันบ่ได้กินต้มเปรดปลาไหล มันบ่สุดเด้
บ่ได้กินตอนนี้ได้
เด้อ
ใส่ใบมะขามเหรอ
แม่น ส้มบ่
ส้ม ส้ม ด้วยบักใบมะขามเนี่ย
มื้อนั้นต้มไก่ใส่ใบมะขามห่อไป โอ้ มันแซ่บหลาย
เบิดซุมื้อ โอ้ย เฮ็ดกับข้าวแซ่บมาอ้าย อ้ายลุงโกสไตล์เดียวกันเลยล่ะ
เบิ่งครับ ลวนใส่เหล้าบ่มีคาวปลาไหล
เห็นบ่
พี่น้องเอ้ย กว่าสิได้กินบ่แม่นเรื่องง่ายเด้ อยู่เกาหลี กว่าสิได้กินต้มปลาไหลสดๆ
นั่งท่าอยู่เลย
มาเป็นโต เพราะว่าปลาไหลฟิตมา มันน่าจะเป็นปลาไหลเวียดนามครับ กระดูกมันแข็ง แล้วมันตัดเป็นท่อนเป็นท่อนมา มีแต่ปลาไหลตัวน้อยๆนะ
อ๋อ เออ
แต่ว่าอันนี้มันมาจากบ้านเฮาเลยนี่
มันหลายบ่ มันหลาย
แม่น คันปลาไหลบ้านเฮาต้มมันสิอ่อนนี่ครับ เนื้อมันสิเปื่อย คันปลาไหลอยู่นี่ที่ซื้อนี่แข็งปึ๊ก ปลาไหลเกาหลีก็แข็ง ควายไปหามาแล้ว แต่ตัวน้อยๆ
แม่นบ่
แม่น
มันนี่ก็ปิดอันนี้เข้าไว้
อยู่กับบ่าวบอสครับ
มีผู้สาวเด้อ มีผู้สาวเด้อ บ่าวบอส
บ่าวบอสมีผู้สาวแล้ว
เด้อ
ผู้ใดจองกันเสียใจด้วยนะครับ
มีแต่บ่าวบอสด้วย เด้อ เป็นจังได๋ โดนได้มาหาอ้ายเรา
โอ้ แต่เก็บมันมานี่แหละ หัวจะมาหากันนี่ ที่เดือนหนึ่งแล้วนี่ มันหัวจะได้เข้าห้องนี่ แม่นบ่
แม่นครับ ไปมาเที่ยว
เออ
ส่วนมากไปหมูกระทะกัน อีอันนั้นก็บ่ได้มาเฮ็ดงานก็ฝากของมาให้
คิมอ่ะ
เออไปไว้ก็ฝากของไว้กิ้วใส่บัก
เว้าเรื่องผู้สาวเลยครับบัดนี้มีผู้สาวแล้วเด้ ไม่รู้คนไหนเป็นคนไหนแล้วบัดนี้
โอ้ตายแล้วใจเย็นเลยหาเขาไปเบิ่ง YouTube ก็สิถามอีกแล้ว
บ่เบิ่งดอกเพิ่นบ่มีดอก
โอ้ยคนเขาแชร์ลงในกลุ่มเขาซอยกันแชร์น่ะมันเป็นหยังแม่นบ่เออก็แชร์ดู
โอ้แต่เดี๋ยวนี้ก็ยิ้มออกเด้ คนดูแต่ละคลิปนี่พันขึ้นพันขึ้น คลิปหนึ่ง 7,000 คนแล้ว คลิปมื้อเก็บมัน
ค่อยๆดังเด้ มันค่อยๆดังได้
คนติดตาม
ใน TikTok ลง TikTok พร้อม
TikTok ลงบ่ได้ YouTube
บ่ มันค่อยๆไปแม่อ้าย หมู่ข่อยอันมันเต้นไปว่ามันเต้นสไตล์แบบ
เฮาบ่ได้ซีเรียสดอก เพราะเฮาเฮ็ดไว้ถ้าเบิ่งเวลากลับบ้านซื่อๆนะ
แม่นข่อยเลยแชร์ไว้กัน
แล้วก็เฮ็ดให้พี่ให้น้องซุมอยากมา หรือว่าผู้ใดอยู่ในเกาหลีอยากเห็นอยากมาทำงานนำเฮาแม่นบ่ล่ะ
แม่น ผมก็ว่ามันใส่ได้อยู่เด้ เนาะ ผมก็แชร์ไว้เบิ่งของผม ผมแชร์ตลอดเด้ แชร์ไว้ แชร์ไว้เด้
นุ่มคัก
แม่นบ่
แซ่บคักพี่น้องเอ้ย ต้มปลาไหล
โอ้
นุ่มคัก
ต้มเป็ดเนาะ คักว่ะ
กินแล้วนอนแล้วบ่
ฮะ
หนึ่งนอนแล้วบ่
นอนแล้ว
ไม่ว่ามันจะจางหน่อยป่ะ
แม่น
โอ้ย เฮ็ดจางไว้ กัน
เฒ่าแก่ผมมันคล้ายว่าหมู่เป็นหมู่ที่ว่าหมู่ครอบนะ โอ้โห แล้วมักคักนี่
โอ้ อยู่บ้านนี่โล ไอ้เขาไปใส่บางร้านมา 10 โล ไอ้ก็ซื้อเด้
บอกพ่อตา พ่อตาที่ฮู้แล้ว เมื่อใดหลานที่กลับบ้าน เราตัดไปให้เลยเด้ แล้วได้มา 4-5 โล เราขายเหลือไว้โลนึงให้ตลอด แล้วเหลือไว้ให้ตลอด
ไอ้มักไปใส่เบ็ด
เออ แล้วไปเฮ็ดอหย่าง เราก็เรื่องเขาของเราเนี่ย
ไปแหย่รูเอา หมูสามชั้นไปแหย่รูเอา
เห็นบอก ก็ไปของเรา
ข้าวเดียวดีดสายป๊อกๆ โอ้ย ได้การ
มันนี่พอเบิดเลย ไอ้เหี้ยเก่งกันตบมือ ตบมือ ตบมือให้ กูเลยบอกขออย่างกับเพื่อนอย่างแป๊กจูบ่
แม็กจูดิ ขอเบียร์บ่
เนี่ย เยอะแยะเกลียดแล้วเลยเอาเบียร์ไว้ เอาเป็นพักเรื่อง ไม่ถาม ออมมา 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 วันตรงกลางหายรักเลย รักเหรอ รัก เออ รัก คนดีครับ นึกคนดีครับ แล้วก็เออ
เอาพี่หนึ่งก็หยุดในวันนี้
หยุดแล้ว
เอ้า บ่รู้เด้นี่ แสดงว่าเราไม่ได้ลา
เราโทรลาเอา โทรลาเราเลย ผมบ่รู้คือกัน เอานะ ที่เขาสนิทจะไปเห็นเนาะ น้าลาสุดว่า
ไอ้เห็นเขาลาแค่สี่คนนึง ไอ้เลยลาเด่นนะ
เป็นบ่ มักถามวิธีเรียนกี่แล้วก็บ่ล่ะ เอามาเอามาพอนี้ แม่กูคืออยู่ไทยโลด ดัก ดี เอากูจะถามเขาบอกน้องสิพูดได้ที่ไหนเนาะโอ้ตายว่ะ
มื้ออื่นหนวด จมแดกเขาแกทำนินจมไม่ไอเลย
บอกมาดิไอ้วุฒโดดลงรถบับเลยดิ ไอ้วุฒ ไอ้ก่อยเฮ็ดบ่ถูกใจดอกจะได้กับมิตรดาสุดโดดรถกดรถเลย โอ้จะดีใจ
เอาของตัวมันไปล่ะ
ฮะ
ในตู้นะ มันเตรียมกินขวัญออกกัน
ก็บ่รู้ถ้าห่วงสิผมเฮ็ดกับของได้แรงเดียว
สุดๆครับ มันพร้อมปลาไหลนุ่มโอ้
เออ
รอบหน้าจะสั่งปลากระแยง
อ๋อปลาย่าง
ปลาแยงไข่ปลากดไข่อึ่งไข่มีหมดน่ะ
ปรากฏปรากฏอะเนาะมันคือไปคือกัน อืมนี่
เขาก็มีได้ในหม้อ
บ่บ่เป็นหยังที่เด็ดบ้านเขาเด้อเนี่ยอ้าย
บ้านไอ้ขัวปลาไหลนี่จะไม่ใส่น้ำมันเลยไม่ผัด
แม่นบ่
นี่คือลวนใส่เหล้าใส่เกลือให้แห้งปุ๊บก็เอาพริกลงขัว
แม่นบ่
หอม
เครื่องฮ้อนเนาะ
มันหอม เครื่องก็ตำเองเนาะเบิ่งเปียง ใส่ขมิ้นน้อยนึง
เออว่ะ
บ่ได้ยินเสียงดิโปกโปกโปกไอ้
บ่ตอนผมย่างผ่านห้องอ้ายนั่น จักหอมหอมไผผัดไผผัดอิหยังเหรอ
อืม
อ้ายบ่ได้ผัดเด้ตอนย่างมาร่วมกันน่ะผู้ใดผัดอิหยังวะ ย่างมาอีกย่างไปสูบยาอยู่นี่ อืมได้ยินเสียงแล้ว
หอมหม้อต้มเหรอวะ พอต้มข้างต้มไว้ก่อนเนี่ย
บ่
อืม
ลูกดินี่ โอ้พาลูกไปเที่ยว ว่าอยู่มันหยุด2มื้อแล้ว พาลูกไปเที่ยว
คลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับมื้อนี้ก็ ฝากไว้ซ้ำนี่ล่ะ
แซ่บคักแซ่บคักมาเลยครับมาอยู่เกาหลีก็มีปลาไหลน่ะ
อืม
มานำกันเฮ็ดงานนำกัน
ครับ ก็โดนๆได้กินของบ้านเฮาเนาะ แพงแน่ก็ซื้อครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับมื้อนี้ให้เบิ่ง กินข้าวกับลูกน้องครับบ่ได้กินข้าวดอกกับแกล้ม มื้อดังก็มื้ออื่นก็สิไปเบิ่งอยู่สวนหมดแล้วพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับสวัสดีครับผม